คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับ ต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในเกมอะไรเนี่ย เขาอ่านว่าอะไรอ่ะ Excalibur เหรอ ประมาณนี้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม มีซื้อ free spin ด้วยนะครับ เป็นเกมมาใหม่ของค่าย P P เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ทุนมาห้าร้อยบาทนะครับ เกมนี้นะหน้าตานกฮูกม่วงนะครับ เจ้าเจ้าแม่นกฮูก เจ้าพ่อนกฮูกเลย <laughs> จะเป็นแพงสุดนะครับทุกคน แล้วก็เสียงเริ่มหายอีกแล้วนะ แล้วก็จะเป็นรูปหนูหรือกระต่ายนะ ถือมีดนะครับ อ่า นักรบ นักรบสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นหมวกราชา อะไรไล่ลงมา ลูกเกงลูกแก้วอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น้ำยังน้ำยานะครับผม โอเค ก็ไล่ลงไป แล้วก็อันนี้จะเป็น ยี่สิบ รายจ่าย ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันเลยนะครับผม อันนี้แอดก็จะไปนอนแล้วเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่หักไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ พรุ่งนี้เราลุยกันใหม่ดีกว่า อ่ะ ยังไงเอ่ย เฮ้ย free spin เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย อือหือ เหมือนการ์ตูนเลย อ๋อ คูณอยู่หน้าหลัง ว่างั้นเถอะ ยังไงอะ แป๊บเดียวหมดแล้ว ฮะ อุ้ย ได้ดอกสุดท้าย คูณก็จะขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกันเหรอ อันนี้บวกอีกหนึ่ง free spin นะครับทุกคน จบ สี่สิบแปด โอ้ my god งง มีใครเล่นเล่นเล่นแล้วมั่งเนี่ย เกมพวกเนี้ย มาคุยกันได้นะครับทุกคนแลกเปลี่ยน เอาได้ตัว วาย คูณเจ็ด โอ้ my god ห้าสิบสอง ไปต่อครับ อืม ข้างๆมันจะมีคูณ เอาคูณอีกแล้วครับ คูณอีกเจ็ดครับ เจ็ดสิบครับ เอาเรื่อง คูณอีกแล้วครับทุกคน อุ้ยมันรอบนี้ไม่ได้ รอบนี้คูณหกหน้าลายไม่มาให้รอบนี้ เอ้า อันนี้ได้เป็นพระราชาเรียบร้อย ไม่ถึงร้อย อื้อหือ ลืมไป ไม่ใช่ตัวแพงสุด เอา ตัววายเราหายไปไหนแล้วเนี่ย เอาวายอยู่ด้านหลังอีกได้คิวอ่ะทุกคน เอาเรื่องรางวัลไหนไปหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ยังดี ปั่นเองไม่ดีกว่าเหรอถ้ามีอย่างนี้อ่ะจริงไหม แอดกดค้างอย่างเดียวตอนนี้ มาอีกแล้วครับจังหวะนี้คูณห้าครับ เออรางวัลไหนไปอีกเจ็ดสิบเจ็ด ได้อย่างนี้แบบบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็ได้เองทุกคนอ่ะเห็นไหมได้อีกแล้วอุ้ยนกฮูกว่ะนกฮูกว่ะทุกคน รางวัลไหนอีกเหรอน่าจะนกฮูกมาน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าตัวแพงสุดแล้วนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยแปดครับ ฟื้นขึ้นมาหน่อยทุกคน ถ้าปั่นเองได้งี้จะดีมาก เราจะได้ถอดบ้างนะครับนี่ไง เรียบร้อยไม่ได้อะไร ยี่สิบเอาข้างหลังอีก คูณแปด วายลงดีมากเลยนะ เอา เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะเมื่อกี้ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว วายไม่มาเลยโอ้โหมาสองฝั่งเข้า free spin ไหมแบบเนี้ย นี่ไงเข้า free spin ทุกคนถ้ามันมาสองฝั่งหน้าหลังพร้อมกันนะครับหก free spin ไปลุยกันต่อ คูณก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเหมือนกันเอ้ย โอ้ดอกนี้ ได้รางวัลเซนเฉยเลยทุกคนสี่ร้อยห้าสิบ บวกอีกหนึ่ง free spin นะครับ เอาเรื่อง โอ้โหหนู เอา free spin อ๋อถ้าว่าสมมติว่ามันได้หน้าลายเต็มๆอย่างนี้มันจะได้ free spin ไปด้วย โอเคหกร้อย เอ้ยรอดเฉยเลยอ่ะกลับมาเป็นเจ็ดร้อยแล้วนะครับ <laughs> ไปต่อ ได้ไหมได้อะไรคูณหก ยี่สิบเจ็ดครับ อืมเสียดาย ถ้าวายลงคู่อีกนี่จะสวยงามมากเลยนะ เสียดายอะคูณตอนนี้ไม่ มามาบ่อยแต่คือหน้าลายเราไม่มาให้แล้วนะครับ กะจะไม่ให้กำไรแอดเลยใช่ไหมเนี่ย คูณเจ็ดนกฮูก รางวัลไนท์ครับทุกคนเก้าสิบหกครับ ขอวายสองตัวอีกสักรอบหน้าหลังนะ อือหือนกฮูกมาสีม่วงเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ ตัดสินใจซื้อไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอ้โหพอดีสี่ร้อยยี่สิบห้าเลยนะเนี่ย ไปครับซื้อไปเลยทุกคน ได้คูณอะไรมาลุ้นกันโอ้โห คูณเยอะมาก เพิ่งรู้ว่ามันมีคูณขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหดอกแรกเรียบร้อย รางวัลซูเปอร์สองร้อยสี่สิบครับบวกอีกหนึ่ง free spin ถ้าเราได้คู่อย่างเงี้ยมันก็จะบวกหนึ่ง free spin ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เหมือนได้ฟรีๆอ่ะแต่คูณเยอะมากตอนนี้เอาแล้วไง รอบนี้เนี่ยแอดจะได้กำไรนะครับ <laughs> สุดยอด รางวัลไหนรัวๆไปอันนี้ยังต่ำ แอดพอเลยแอดเลิกเลย ถ้าเป็นนกคู่มาสามช่องนะจะดีมาก เรียบร้อยรางวัลเซนอีกแล้วครับผม กดไปเลยแล้วกันอีกสามร้อยห้าสิบเอ็ดครับบวกอีกหนึ่ง ได้มากได้น้อยพอเราต้องเอาไว้ก่อน เออจัดไปรางวัลซูเปอร์ไปอีกสองร้อยหกสิบสี่ครับ แค่นี้กำไรก็เท่าตัวแล้วนะเนี่ย โอเค แถมแถมแถมทุกคนคูณอย่างเยอะบอกเลยรางวัลเมกาไปที่อีกสองร้อยสิบหกครับ กำไร กำไรเกินเกินแล้วนะ ก็ แอดเอามาห้าร้อยเองนะครับผมก็โชคดีที่ตัดสินใจซื้อนะครับก็ยังดีนะครับได้ ได้ทุนคืนมาบ้างนะครับผมก็ตามนี้เลยละกันสำหรับเกมนี้เนาะโอเคถ้าว่าถ้าเราซื้อแล้วเราโชคดีเจอคูณแบบนี้นะครับก็ดีไปนะครับผมได้จะรอดตัวแต่ถ้าว่าเราซื้อแล้วเราได้คูณน้อยๆเนี่ยมันยากนะครับเกมนี้ที่จะได้ถอน ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งดำให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แอดน่าจะเล่นสองเกมก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยลุยกันใหม่นะครับผมฝันดีทุกๆท่านนะครับราตรีสวัสดิ์ทุกคนเลยบายครับ